เขาคนนี้กำลังจะเข้ามาทำอะไรกับหัวใจของคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มมัน เขาจะเข้ามารักษามัน เขาจะเข้ามาฟื้นฟู หรือว่าตัวของเขาจะเข้ามาทำลายหัวใจของคุณค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ แม่หมอมีไพ่ด้วยกันทั้งหมด สอง กอง ให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้ค่ะ นี่คือพลังงานของไพ่กองที่ หนึ่ง และนี่คือพลังงานของไพ่กองที่ สอง นะคะ เลือกไพ่กองที่คุณรู้สึกว่าชอบที่สุด ใช่ที่สุด จากนั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะ Energy ไพ่กองที่หนึ่งอยากจะบอกอะไรสำหรับการมาถึงของเขาคนนี้ เขามีเจตนาตั้งใจจะมาทำอะไรกับหัวใจของคุณนะคะนะสำหรับนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ Resilient Heart นะคะ It's time to rebuild นะ คนคนนี้นะคะจะเข้ามาสร้างหัวใจของคุณให้ใหม่ค่ะนะดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเจอความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจทางด้านความรักของคุณมานะ คนคนนี้นะคะจะมาทำให้หัวใจของคุณเนี่ยกลับมาเต้นได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะกลับมาสร้างมันใหม่นะคะ ดังนั้นใครก็ตามนะที่อาจจะเคยเจอการผิดหวังเสียใจ เจอการทรยศหักหลังนะคะ ก็เป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามาสร้างหัวใจของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้คุณได้รับรู้ถึงพลังงานของความรักนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ Energy ของไพ่ทาโร่อยากจะเล่าอะไรสำหรับคนคนนี้ เขาคนนี้กำลังจะทำอะไรกับคุณ เขาจะ take action อย่างไรบ้างนะคะ The Chariot ค่ะ อาจจะเป็น energy เส้นทางความรักที่อาจจะไกลกันนิดนึงนะคะ บางท่านอาจจะกำลังคบหาดูใจกับใครบางคนนะ ซึ่งอาจจะเป็นคนในราชการในเครื่องแบบนะคะ อาจจะเป็นแพทย์พยาบาลทหารตำรวจนะคะ หรือว่ารวมไปถึงอาจจะเป็นความรักทางไกลค่ะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆจากคุณนะ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันมากนะ ความรักในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเจอการผิดหวังเสียใจ การกระทบกระทั่งกอนงอนกันนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้อยู่ดีนะคะ Three of Wheels นะคะ คนคนนี้เขาจะเหมือนกับเข้ามาด้วยเรื่องราวของการที่อาจจะอยากทำงานร่วมกันกับคุณ อยากใช้ระยะเวลาอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไร เหมือนเขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ แล้วก็อาจจะเหมือนมีการพูดคุยกันว่าหลังจากนี้ไปอยากสร้างอะไรไปด้วยกันหรือไม่ อยากทำงานด้วยกัน อยากทำธุรกิจด้วยกัน อยากจะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ คนคนนี้แม่หมอมองว่าเขาแบบเขาน่าจะเหมือนกับเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ เป็นเพื่อนคุยมาก่อนแล้วจากนั้นค่อยๆพัฒนาไปสู่เส้นทางของความรักด้วยนะคะ มองว่าคนคนนี้คุณเป็นคนรักที่คุณลูกดวงสามารถทำงานด้วยได้ พูดคุยด้วยได้ด้วยได้นะคะ ขอคำปรึกษาได้ สามารถที่จะแบบรักและเติบโตไปด้วยกันได้ค่ะนะ Three of Wheels นะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะ ชาวราศีธาตุดินนะ ชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะ The Moon นะคะ The High Priestess นะคะ ถามว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะเขา รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในช่วงที่ผ่านมาเอาจริง ๆ แล้วอ่ะเหมือนกับเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่คิดมากนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจคนหนึ่งเลยนะคะ ชอบคิดมากสะสมความเครียดนะคะ บางครั้งเขาเองก็อาจจะรู้สึกแบบว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหาเช่นกัน คุณลูกดวงอาจจะเหมือนเป็นคนที่ เข้าถึงได้ แต่ว่าบางครั้งคุณก็อาจจะมีความคิดมาก ความขี้กังวลนะคะและดังนั้นในสายตาเขาเขาจะมองว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ และในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้คุยกันนะเขาเองก็คิดถึงคุณ เขาอาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่างในจิตใจ เกี่ยวกับเรื่องของคุณลูกดวงด้วยนะคะ เช่นเราจะเข้ากันได้ไหมนะ เราจะสามารถไปต่อได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ ตัวของเขาเองก็มีความคิดเหมือนกันนะคะ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ได้ Energy นะคะอของ The Hierophant นะเขามองว่าสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะพยายามทำให้คุณมีความสุขนะ เขาจะ treat คุณอย่างดีนะคะ แล้วเขาก็หวังว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนแม้ว่าจะไปเดินหน้าอย่างช้าๆ แต่ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ stable นะคะ มีความสุขนะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องตามทำนองคองธรรมของประเพณีนะคะ อย่างเช่นตัวของเขาถ้าจะคบกับคุณก็อาจจะมีการแบบเปิดเผยนะคะ เดินทางมาหานะ แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้มันดีสำหรับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แม่หมอมองว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มีความสุขนะคะ แล้วเขาก็รับรู้ได้ด้วยว่าคุณลูกดวงเป็นคนที่อ่อนไหวนะเป็นคนที่อาจจะคิดมากนะคะ แล้วเขาก็จะพยายามเข้ามาดูแลนะคะ เป็นความรักที่แม่หมอมองว่าช่วยเหลือ support เป็นกำลังใจและเป็นความรักที่ใช้เหตุผลค่ะ ดังนั้นจึงมองว่าคนคนนี้เขาจะมาสร้างหัวใจใหม่กับคุณนะ ด้วยความใจเย็นนะคะ ด้วยความอดทนนะ ด้วยการที่อาจจะค่อยๆพัฒนาจากเพื่อน ไปสู่การเป็นความรักที่ค่อยๆมั่นคงค่ะ อาจจะเป็น energy ที่ไม่หวือหวามากแต่จะมีความสุขนะคะ คุณสามารถวางใจเขาได้นะ คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยล็อกแลกเท่าไหร่ อาจจะไม่เจ้าชู้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเลยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองที่หนึ่ง ตรงกับสถานการณ์ของคุณสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่สองนะคะ มาดูกันนะคะว่า energy ของไพ่กองที่สองอยากจะบอกอะไรกับคุณลูกดวงนะ เขาคนนี้มีเจตนาเข้ามาทำอะไรกับหัวใจของคุณนะคะ ว้าว ได้ไพ่ใบนี้นะคะ Healing Heart นะคะ Face your shadows and glows นะคะนะคนคนนี้เขาจะเข้ามารักษาค่ะ รักษาหัวใจที่มันอาจจะเคยเจ็บช้ำแห้งแล้งนะคะ ถูกทำลายนะ หรืออาจจะรู้สึกบาดเจ็บเนี่ยนะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณหลุดพ้นออกจากความหวาดกลัว ความกังวลใจนะคะ เรื่องราวอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเงาติดตามใจของคุณในอดีตนะ แล้วก็รวมไปถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ทำให้หัวใจของคุณเนี่ยมันกลับมาพองโตอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นความรักที่เติบโตทางด้านจิตวิญญาณไปด้วยกันค่ะ ดังนั้นถามว่าคนคนนี้จะเข้ามาทำอะไร เขาจะเข้ามารักษานะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่มาเจอไพ่กองนี้ คุณต้องเคยเจอความเจ็บปวดทางด้านความรักมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเขาคนนี้จะเข้ามาเยียวยา รักษาหัวใจของคุณค่ะ มาดูกันนะคะว่าพลังงาน energy ของคนคนนี้เนี่ย หลังจากนี้ไปเขาจะ take action อย่างไรกับคุณบ้าง เขากำลังจะทำอะไรกับหัวใจของคุณลูกดวงนะ ในพลังงานของแปดดาบนะคะ คุณลูกดวงเป็นคนมีกำแพงนะ คุณเลยดูเป็นคนมีกำแพงในใจนะคะ แม้ว่าอาจจะเข้าใกล้คุณได้คุยกับคุณได้แต่ใจของคุณน่ะ เหมือนลึกๆมันมีความหวาดระแวงเนาะ เราตีกรอบล้อมตัวเองว่าฉันจะไม่นั่นนะ ฉันจะไม่นี่ ฉันจะไม่ตามใจเธอ ฉันจะไม่เปิดเผยตัวตน ฉันจะไม่ support ใครอีกแล้ว เขารู้สึกได้ว่าตัวของคุณมีความหวาดกลัวเกิดขึ้น คุณมีความกดดัน คุณมีความกังวลอยู่ตลอดเวลากับความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะรู้สึกได้ด้วยว่าคุณลูกดวงเป็นคนที่ชอบคิดมาก กังวล หวาดระแวง ในความรักความสัมพันธ์ค่ะนะสายตาของเขาเขามองว่าตัวของคุณอะยังไม่เปิดใจให้กับเขาเต็มร้อย เพราะว่าตัวของคุณอะเหมือนกับว่าเคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างทำให้เราอะเหมือนกับมีมุมมองอะไรบางอย่างที่ไม่สวยงามทางด้านความรักสักเท่าไหร่ หรือแม้ว่าเขาจะดีกับคุณมากๆ ตัวของคุณก็ยังอดคิดมาก และหวาดระแวงไม่ได้นะคะหกเหรียญนะคะ เขาจะเข้ามา support นะคะแม่หมอมองว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ give and take นะ คุณให้อะไรเขาไปเขาจะทำสิ่งนั้นกลับมา คุณดูแลเขาดีเขาก็จะดูแลคุณลูกดวงดีเช่นกันนะคะ ตัวของเขาจะเข้ามาเยียวยาฟื้นฟูนะ หรือมาเป็นฝ่ายที่แบบเป็นผู้ให้นะคะ ในขณะเดียวกันคุณลูกดวงก็อาจจะเป็นฝ่ายรับที่น่ารักเช่นกันนะ แม่หมอมองว่าตัวของเขาคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ นะเขาอาจจะแบบเหมือนเคยเจอสถานการณ์ที่อ่าคุยกับใครบางคนแล้วมันอาจจะแบบรับรู้ได้ว่าคนคนนี้มีความผิดหวังมีความเสียใจ The Magician นะ คนที่คุณคุยอยู่อะแม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่ยืดหยุ่นตัวเองได้ดีนะคะ เป็นคนที่อาจจะเข้าอกเข้าใจในผู้อื่น เป็นคนมีความสามารถพิเศษด้วยนะงานของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนงานของคนอื่นๆ หรือรวมไปถึงเขาอาจจะเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดหรือสื่อสารนะคะแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นทุกอย่างให้กับคุณนะ เป็นคนรับฟังนะคะ เป็นคนดูแล support นะ เป็นคนที่คอยตามใจนะคะ เป็นคนที่จะคอยรักษาหัวใจของคุณอย่างแท้จริงนะ อันนี้มองว่าเป็นไปได้ The Magician เขาเป็นความเก่ง เขาเป็นคนเก่งนะคะ Lover เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความรักจริงๆอ่ะอีกรอบหนึ่ง เขาจะทำให้คุณได้เห็นว่าการถูกรักเป็นยังไง การถูก spoil เป็นยังไง การเปย์เป็นยังไง การเข้าหาเป็นอย่างไรนะคะ Two of Wands นะคะ เขาจะคอยดูแลคุณอยู่ข้างๆนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องไกลกันนะคะ นิดนึงนะด้วยเรื่องของงานนะก็อาจจะติดเรียนที่อื่นติดทำงานที่อื่นอยู่ห่างไกลจากคุณ แต่คุณอยู่ในสายตาของเขาเสมอเลยค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่าการถูกรักเป็นอย่างไร การได้รับความรักเป็นอย่างไร การที่มีคนเข้ามาดูแลทั้งจิตใจร่างกายและการเงินเป็นอย่างไรนะ คนคนนี้จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตไปได้ เขาจะเข้ามา healing เยียวยาดูแลหัวใจของคุณให้กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนคนนี้เข้ามาด้วยความรักนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากลองเปิดใจในการรักคุณดูนะ เราจะค่อยๆช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ นี่คือพลังงานสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณเป็น energy ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้ค่ะสำหรับคนลูกดวงท่านใดนะคะ อยากลองเช็คพลังงานดูบ้าง เขาจะเข้ามาทำอะไรกับหัวใจของคุณ เขารู้สึกอย่างไร สอบถามรายละเอียดในการดูดวงในการจองคิวตรงนี้เข้ามาได้เลยค่ะ แบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับแบบโทรนะคะ แนะนำจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ จะมีเวลาให้นะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ มีทั้งแบบ สามสิบ นาทีและ หนึ่ง ชั่วโมง ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความรักที่ดีค่ะ